ในปัจจุบัน
ใช่ครับก็ยังคงต้องตามติดสถานการณ์เศรษฐกิจทางด้านสหรัฐนะครับ
ครับ
ประกอบกับปัญหาทางด้านการเมืองในสหรัฐเนี่ยยังคงสร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนนะครับพอความวิตกกังวลในตลาดเพิ่มมากสูงขึ้นเนี่ยก็ส่งผลให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ยได้รับความนิยมกลับมาเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
นะครับแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงครับสำหรับราคาทอง
ครับในส่วนของถ้าสถานการณ์เนี่ย ในส่วนของทางพรรคเดโมแครตและก็รีพับลิกันเนี่ยถ้ามีการตกลงกันไม่ได้นะครับในส่วนของตัวกฎหมายตัวโอบามาแคร์เนี่ยว่าตกลงแล้วจะยกเลิกหรือว่าจะเลื่อนออกไปตรงนี้เป็นประเด็นแรกนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ในส่วนของประเด็นที่2เนี่ยอาจจะต้องไปจับตาดูว่าในส่วนของหน่วยงานภาครัฐที่จะเริ่มต้องปิดทำการเพราะว่าไม่มีเงินหรือไม่มีงบประมาณที่จะเข้ามาใช้จ่ายเนี่ยตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่1ตุลาคมเนี่ยจะถูกปิดลงไปจริงหรือเปล่าเพราะว่าแนวโน้มในส่วนของการที่ทางเดโมแครตและก็รีพับลิกันเนี่ยจะลงรอยกันก็แนวโน้มก็ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับซึ่งตลาดยังคงจับตาดูนะครับในคืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางจะมีการประชุมอีกครั้งจะมีการอนุมัติในส่วนของเงินฉุกเฉินให้กับทางหน่วยงานภาครัฐในคืนนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทางวุฒิสภาเนี่ยมีการอนุมัติมาแล้วแต่ว่าทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยดันเพิ่มว่าถ้าจะให้สภาผู้แทนราษฎรอนุมัติเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของการเลื่อนในส่วนของตัวโอบามาแคร์ออกไปอีกปีหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งคืนนี้ทางวุฒิสมาชิกก็จะนำเรื่องดังกล่าวกลับมาหารืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ถ้าผ่านไปได้จะเป็นยังไงถ้าไม่ผ่านจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ครับถ้าในกรณีที่ข่าวดีออกมานะครับทั้งเดโมแครตและก็รีพับลิกันเนี่ยตกลงกันได้ตรงนี้จะกลายมาเป็นผลลบต่อราคาทองคำนะครับตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะถูกเทขายแล้วก็แนวโน้มของการย่อตัวเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวซึ่งเราประเมินว่าการย่อตัวเนี่ยอาจจะถึงระดับ
ครับ
1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งให้เป็นโซนแนวรับสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของกรณีถ้ามีการตกลงกันไม่ได้แล้วก็ปัญหาเริ่มบานปลายมากขึ้นนะครับราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้นนะครับก็อาจจะดีดตัวขึ้นไปแถวระดับบริเวณ 1,380 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึง 1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นโซนแนวต้านประจำสัปดาห์เช่นเดียวกันครับ
ค่ะอย่างนี้จะแนะนำนักลงทุนให้ ดูแลยังไงดีคะ
ครับ
สำหรับวันนี้
ในระยะสั้นนะครับเราอาจจะใช้ปัจจัยทางด้านเทคนิคเข้ามาประกอบแล้วก็วางกลยุทธ์ในการลงทุนระยะสั้นโดยการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยระหว่างวันก่อนที่จะทราบผลนะครับถ้าย่อลงมาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1,330 ถึง 1,324 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะมีการเข้าไปเสี่ยงซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้นนะครับแล้วก็พอราคาดีดตัวขึ้นให้จับตาดูระดับ 1,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับว่าผ่านไหม ถ้าผ่านหรือว่าซื้อได้ในส่วนของต้นทุนที่ถูกจริงๆก็รับความเสี่ยงได้สูงสามารถถือต่อหรือลุ้นต่อได้นะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำหรือว่ามีสถานะหรือ position ในสถานะที่ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ค่ะ
อาจจะทยอยปิดสถานะทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยง
อืม
แล้วก็รอหลังจากตีหนึ่งหรือว่ารอในส่วนของวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่อยกลับเข้ามาลงทุนจะดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะนอกจาก ด่านแรกด่านหินที่ต้องผ่านเรื่องเพดานหนี้แล้วในสัปดาห์นี้จะมีตัวไหนที่ต้องติดตามดูและมีผลต่อราคาทองบ้างไหมครับปัจจัย
ครับ ตัวทองคำเนี่ยยังได้รับปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
เนื่องจาก มีเป็นประธานเฟดนะครับ
ครับ
ในส่วน เป็นประธานเฟดท่านหนึ่งออกมากล่าวในส่วนของวันศุกร์ว่าตัว QE เนี่ยอาจจะถูกเลื่อนออกไปในการยกเลิกไปเป็นปี 2014 นะครับซึ่งตลาดเนี่ยก็ยังคงจับตาดูในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรและก็อัตราการว่างงานในช่วงของวันศุกร์นี้นะครับในช่วงปลายสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะส่งผลต่อแนวโน้มหรือการคาดการณ์ต่อตัวมาตรการ
ค่ะ
QE ต่อไปได้อีกครั้งครับ
อืม
ถ้าเราประมวลภาพทั้ง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสและวันศุกร์ในเรื่องของการจ้างงานทั้งหมดแล้วเนี่ยกรอบความเคลื่อนไหวราคาทองควรจะเป็นยังไงครับ
ครับ ในระยะสั้นเนี่ยคาดว่าถ้าข่าวยังออกมาไม่ชัดเจนนะครับหรือว่า
ครับ
กันไม่ได้เนี่ยคาดว่าตัวราคาทองคำอาจจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับแล้วก็ในของช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยถ้าตัวเลขทางด้านตัวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยออกมาไม่ดีนัก ก็ยังมีโอกาสที่ความคาดหวังว่าตัวจะมีการดำเนินต่อไปเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับซึ่งดูจากแนวโน้มหรือว่าทิศทางราคาของแล้วเนี่ยแรงขายก็ยังไม่ได้มากนักเราก็ประเมินว่าการเปิด long position หรือสถานะซื้อเนี่ยก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำในระยะนี้ครับ
ค่ะ
ครับแล้วปัจจัยทางเทคนิคมีผลไหมฮะในช่วงนี้
ปัจจัยทางเทคนิคยังมีผลต่อตลาดทองคำอยู่นะครับเพราะว่าของนักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยจากปัจจัยพื้นฐานแล้วนักลงทุนในตลาดทองคำพูดกันได้ว่าลงทุนกันทั่วโลกนะครับ
ครับ ครับ
พวกกองทุนต่างๆเนี่ยเขาก็ยังคงจับตาหรือใช้แนวรับแนวต้านทางเทคนิคจุดในการประกอบการตัดสินใจลงทุนอยู่ครับ
นะครับก็ตลอดทั้งสัปดาห์เราจะให้แนวต้านแนวรับไว้เท่าไหร่ดีครับ
ครับในส่วนของโซนแนวรับนะครับประเมินไว้ที่ระดับ 1,300 ถึงระดับ 1,275 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับในส่วนของแนวต้านเนี่ยประเมินระดับ 1,380 ถึงระดับ 1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมค่ะ
นะครับซึ่งไม่ทราบว่าจะเบ้ไปทางไหนนะ <laughs> ก็อยู่กับข่าวที่จะออกมา
ใช่ครับยังแนะนำว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยจริงๆก็ลงทุนระยะสั้นไปก่อนแล้วพอข่าวออกเนี่ยก็ค่อยซื้อตามน้ำขายตามน้ำอีกครั้งนึงดีกว่าครับ
กลยุทธ์นี้ใช้ได้ทั้งใน Futures แล้วก็ในตลาดทองคำแท่งเลยใช่ไหมครับ ที่
ใช่ครับใช้ได้ในส่วนของทั้งสองตลาดแต่ว่าถ้านักลงทุนที่เป็นตัวตลาดทองที่เป็นทองคำแท่งหรือรูปพรรณนะครับเนื่องจาก ความผันผวนการขยับขึ้นหรือลงของราคาเนี่ยค่อนข้างไวถ้าเป็นลักษณะของการซื้อที่เป็นทองคำแท่งจริงๆแล้วมีการขายที่เป็นลักษณะที่ไม่ใช่โกออนไลน์นะครับถ้าโกออนไลน์เนี่ยโอเคแต่ถ้าไม่ใช่โกออนไลน์อาจจะซื้อขายหรือไปซื้อขายตามร้านทองเนี่ยอาจจะไม่ทันอาจจะต้องชะลอดูครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
นักลงทุนที่มีการเปิดบัญชีกับทาง YLG แล้วมีการซื้อขายเป็นโกออนไลน์อย่างเงี้ยก็สามารถเคาะซื้อเคาะขาย ก็จะทันเวลากว่าครับ
อืม
ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณวรุษครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
คุยเรื่องทองกันนานหน่อยนะครับ
คุณวรุษเรื่องขำนะคะจาก YLG Bullion คุยนานเพราะว่าเรารอดูว่าทางคุณสุเชษฐ์นะคะติดต่อได้หรือเปล่านะคะน่าจะอาจจะไม่สบายนะวันนี้นะคะ